กองทุนสุขภาพ Medical Fund ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพทิ้งอีกต่อไปครับผม สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับผม วันนี้ก็เกริ่นมาด้วยผลิตภัณฑ์ที่แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับผมวันนี้ครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เนาะที่ออมเงินอยู่แล้วนะครับผมตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมถ้าคุณพ่อคุณแม่ออมเงินอยู่แล้วคลิปนี้ครับผมดูให้จบ เพราะว่าอะไรนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมออมเงินนะครับผมปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจะได้สิทธิ์นะครับซื้อประกันสุขภาพเพียงแค่ หนึ่ง ปี แล้วปีที่ สอง ถึงปีที่ แปดสิบห้า นะครับผมลูกรักจะได้ประกันสุขภาพแบบไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับผมไม่ต้องจ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวจริงๆนะครับผม นะฮะจ่ายแค่ปีแรกปีเดียวเนาะโครงการนี้ครับผมเขาเรียกว่า Medical Fund โครงการนี้จะทำให้นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประหยัดเงินไปได้นะครับผม สามถึงสี่ ล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอครับคุณพ่อคุณแม่ครับคุณพ่อคุณแม่ออมเงิน ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพแค่ปีเดียว ลูกได้ประกันสุขภาพอายุนะฮะตั้งแต่ สอง ขวบถึงอายุ แปดสิบห้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน นอกนั้นยังไม่พอ ลูกรักนะผมยังมีเงินเก็บ แล้วก็มีเงินก้อน แล้วก็มีเงินคืนระหว่างปีเอาไว้ให้ตัวเล็กได้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินด้วยนะครับผมเท่ากับว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก สาม ตัว นกตัวที่แรกคือ หนึ่ง ก็คือประกันสุขภาพนะครับผม อันที่ สอง คือนะฮะได้เงินคืนระหว่างปี อันที่ สาม ก็คือได้เงินเก็บด้วยนะครับผมได้เงินเก็บด้วยโครงการนี้ดีมากๆครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมนะฮะฝากติดตามเพจอาร์ตด้วยนะครับผมเดี๋ยวอาร์ตจะทำรายละเอียดออกมา หรือว่าท่านใดเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาอาร์ตได้เลยนะครับผม